สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมครับกิริตบอยรถบ้านครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีนะเจ้ารถกระบะตัวหล่อตัวจ้าบมาแนะนำทุกๆคนนะครับ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเจ้าคันนี้เลขไมล์น้อยๆมากด้วยนะฮะ ต้องเป็นขวัญใจของสายซิ่งทั้งหลายแน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้ครับเจ้าคันนี้ครับ Isuzu D-Max All New Blue Power ตัว Space Cab เครื่องยนต์ Ddi หนึ่งจุดเก้า รุ่น S นะครับ บอกเลยว่าเจ้าคันนี้หล่อๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปร่างหน้าตาของเจ้าคันนี้เลย เราคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เริ่มจากทางดวงไฟนะ ดวงไฟก็จะเป็นเขาผู้ใช้คนเก่าเปลี่ยนมาให้ใหม่นะ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผม ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็น สองชั้นนะ เป็นสีเมทัลลิกนะ พร้อมกับโลโก้ Isuzu ที่เป็นโครเมียมด้วยนะครับ ไหลมาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ เริ่มจากล้อ ล้อนี่ก็เป็นล้อแม็กแต่งนะ แต่งซิ่งมาให้แล้วด้วยนะสำหรับล้อนะขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะ สีทองนะ สวยๆ ไม่ต้องไปแต่งแล้ว แต่งมาให้แล้วนะครับ ในตรงนี้ ด้านข้างนะฮะ ด้านแก้มก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เป็นตัว Space Cab นะ ก็จะเปิด cab ได้กว้างนะ เก้าสิบ องศานะครับ ขึ้นลงได้ง่ายนั่งสะดวกนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของในห้องโดยสารกันเลยดีกว่าฮะ ทางด้านบนนี่ก็พลาสติกหุ้มนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็ยังห่อไว้อยู่เลยนะ คอนโซลด้านหน้านี่ก็จะเป็นสีดำนะ สวยงาม เริ่มจากทางพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสามก้านนะ เป็นพวงมาลัย power นี่ก็จะมีในส่วนของ airbag ด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ airbag ก็จะมีด้วยกันถึงสองจุดนะ อยู่ในที่ของผู้โดยสารด้านหน้าด้วยกับทางพวงมาลัยคนขับครับสำหรับเจ้าคันนี้ที่ผมเกริ่นไว้ว่าเลขไมล์น้อยๆอ่านี่ดูครับเลขไมล์ของเจ้าคันนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าเองครับดูสิครับโอ้โหวิ่งมาน้อยมากเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มาต่อกันในส่วนของคอนโซลด้านกลางครับ ด้านเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นตัวนี้ก็จะรองรับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับรองรับหลายอย่างมากด้วยนะครับ ในส่วนของแอร์นะแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual นะครับผมแอร์เย็นมากด้วย เกียร์ของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะเกียร์ปกติก็เป็นเกียร์หก speed นะครับจะมีเกียร์ R อยู่ด้านซ้ายบนนะเพราะว่าเป็นตัว Blue Power นะครับในส่วนของทางคอนโซลด้านหน้าผู้โดยสารก็จะมีเก๊ะให้ใส่ต่างๆ นานานะก็จะมีช่องชาร์จแบตด้วยนะตัวนี้ก็จะรองรับไฟถึง สิบสอง โวลต์กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเบาะนะก็จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็สภาพดีนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะพื้นที่นั่งด้านหลังที่ผมนั่งอยู่ก็เป็นเบาะหนังด้วยนะส่วนพนักพิงก็จะเป็นผ้านะครับสวยงามครับผมไปต่อกันในส่วนของด้านหลังกันเลยครับในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ก็บอกเลยว่ากริบกริบนะไฟเบรกนะไฟถอยยังใช้งานได้อยู่นะสำหรับเจ้าคันนี้นะโลโก้นะ Isuzu D-Max Ddi นะครับ เป็นโลโก้โครเมียมหมดสวยงาม ในส่วนของเจ้าคันนี้นะแม็กไลเนอร์นะบอกเลยว่ากริปกริปนะใช้งานได้อีกยาวนานเลยสวยๆใสๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะแล้วเจ้าคันนี้ครับก็ได้เปลี่ยนในส่วนของท่อมาให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าซิ่งซิ่งนะ เดี๋ยวเราอัปเดตราคากันเลยนะราคานะของเจ้าคันนี้ครับจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทครับอีกทีหนึ่งครับ ห้าแสนเก้าพัน บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับบอกเลยว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้ามาคุยกันได้ครับที่บอยรถบ้านเลยครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ต้องเป็นที่โดนใจของสายซิ่งหลายๆคนแน่นอนถ้าเกิดใครถูกใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูกันได้ครับที่บอยรถบ้านนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกยังไงเดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของช่องทางด้านหน้าไว้นะครับก็สามารถเข้ามาเลือกดูรถคันอื่นๆได้นะถ้าเจ้าคันนี้แบบยังไม่ถูกใจนะแต่ต้องการรถกระบะนะก็สามารถเข้ามาดูในช่องทางออนไลน์ของเราได้มีรถให้เลือกมากมายสองร้อยกว่าคันนะครับอาจจะมี D-Max ที่คุณชอบแต่เป็นสีอื่นนะสีดำสีบอลนะหลายรุ่นนะอาจจะเป็นหลายแบบที่คุณอยากได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องฝากเจ้าตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าครับจะพบกับผมนะครับรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกิริตบอยรถบ้านต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ